ใครเคยรู้จักชื่ออิคคิวซังบ้าง รู้จักไหม รู้จักหลวงพ่อยังไม่รู้จักเลยมันตายไปตั้งนานแล้ว <laughs> อิคคิวซังนะตามประวัติเนี่ย ซาโตริได้ธรรมะคราวแรกได้ยินอีการ้อง จิตรวมเข้าถึงจิตนะ แล้วพวกเราไปอ่านประวัติอิคคิวซังโอ้มได้พระอีกาเว้ยหาอีกามาเลี้ยงที่บ้านเนาะ ฟังมันร้องทุกวันทุกวันไม่ได้กินหรอกนะ มันทำไมไม่ได้กินมันมีเจตนาเนี่ยเจตนาสร้างภพไปเรื่อยเลยอีคิวซังภาวนามาเต็มเหนียวแล้วนะ ไม่รู้จะทำอะไรแล้วได้ยินอีการ้องจิตหลุดออกมาเลยนะ หรือไปอ่านประวัติพวกอาจารย์เซนนะ บางทีลูกศิษย์เดินผ่านประตูนะอาจารย์เอาประตูหนีบขาหักเลย พอลูกศิษย์ขาหักปุ๊บนะลูกศิษย์ซาโตริเลย พวกเราโถเอาขาไปให้ประตูหนีบไม่ซาโตริหรอกเนาะ บางทีไม่ได้เจตนา นั่นไม่มีเจตนานะแต่ว่ากำลังของศีลสมาธิปัญญานั้นมันสมบูรณ์เต็มตัวแล้วในขณะนั้น นะในเวลาขณะนั้น ในคัมภีร์เราพูดถึงขนาดว่าถ้าบุญบารมีเราพอนะขนาดว่าชาตินี้จะบรรลุพระอรหันต์นะ ตอนเด็กๆเนี่ยคนเอาไปฆ่ายังไม่ตายเลย ทำไงก็ไม่ตายจะต้องบรรลุพระอรหันต์นะในชีวิตนี้นะถึงวาระที่จะบรรลุแล้วบารมีมันรวมตัวนะมันรักษา ไม่ตาย ในสมัยพุทธกาลมีพระองค์หนึ่ง เป็นลูกเศรษฐีตอนเกิดใหม่ๆก็เอาไปอาบน้ำในแม่น้ำคงคาแล้วถูกปลาตัวใหญ่มันพุบเอาไป พี่เลี้ยงนี่ช่วยมากเลยนะเอาเด็กเล็กไปอาบน้ำในแม่น้ำแล้วปล่อยให้ปลาฮุบเอาไปนะ ปลาเนี่ยมันว่ายไปอีกเมืองหนึ่งนะ แล้วมันไปโดนจับ นะเข้าผ่าปลาตัวนี้อ้วนพิเศษนะ ท้องยุ้ยเลยพาออกมาเจอเด็กอะเด็กไม่ตาย นะ เด็กคนนี้ไม่ตายรู้สึกพระภากุละนะเนี่ย เด็กคนนี้โตขึ้นมานะต่อมาบรรลุพระอรหันต์ นะ ทำไมไม่ตายตอนเด็กๆเพราะว่า ถึงวาระแล้วชาตินี้จะต้องเป็นพระอรหันต์บุญบารมีมันหนุนขึ้นมานะ แล้วเป็นพระอรหันต์ที่อายุยืนมากเลยเป็นพระอรหันต์ที่ไม่เคยป่วยเลย เป็นเอตทัคคะทางไม่เจ็บป่วย สุขภาพดี ใครอยากได้เอตทัคคะอย่างนี้บ้างจะบอกวิธีให้เอาไหม ไม่เจ็บป่วยสุขภาพดีเอาไหม ต้องตั้งอกตั้งใจทำบุญทำทานไปนะ แล้วไปเจอพระพุทธเจ้าสักองค์หนึ่ง แล้วก็สร้างบุญอย่างใหญ่โตสร้างมหาทานในพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์นะ แล้วก็ตั้งสัจจะอธิษฐาน ขอเป็นเอตทัคคะทางไม่เจ็บป่วย แล้วถ้าท่านรับรองนะอีกแสนกัปข้างหน้าเราก็ได้แล้วล่ะ เนี่ยสิ่งเหล่านี้อัตโนมัติไปหมดนะมันอัตโนมัติ ค่อยๆฝึกไป เบื้องต้นไม่อัตโนมัติเบื้องต้นต้องจงใจไว้ก่อน แต่รู้ทันว่ายังจงใจเพราะจงใจของเราจะเจือโลภ จะเป็นโลภะเจตนาเสมอ เวลาคิดถึงการปฏิบัติโลภไหม แน่นไหม จิตที่แน่นขึ้นมาเป็นกุศลหรืออกุศล อกุศลแต่ต้องทำไหมต้องทำ ค่อยๆฝึกค่อยๆฝึกค่อยๆเรียนค่อยๆรู้ไปนะเดินจงกรมแล้วเครียดไหมนั่งสมาธิใหม่ๆก็เครียดใช่ไหม ก็ต้องทนเอานะแล้วก็ค่อยรู้ทันว่านี่โลภมากไปสอนตัวเองเขกหัวทิ้งไอ้โลภเอ้ยเองอย่าโลภมากนักเลยกูเหนื่อยนะ สอนมันบ้างนะ โลภมากก็เหนื่อยนะ ค่อยๆสอนมันไป แล้วต่อไปมันค่อยอัตโนมัตินะ สติสมาธิปัญญาอัตโนมัติศีลอะไรต่ออะไรมันอัตโนมัติหมดคุณงามความดีอัตโนมัติหมดถึงจุดหนึ่งเนี่ยความดีมันรวมตัวเข้าที่จิต รวมพลังเข้าที่จิตดวงเดียวในขณะจิตเดียวนะอริยมรรคจะเกิดนะ พวกเราต้องฝึกเอานะ ถ้าไม่ทำก็ไม่ได้หรอก คนสองคนนะสมมติ เป็นเพื่อนกันหรือเติบโตมาด้วยกัน คนหนึ่งหัดภาวนาคนหนึ่งไม่ภาวนา ผ่านไปไม่กี่ปีสองคนนี้เหมือนฟ้ากับเหวนะ แต่เดิมก็อยู่ในก้นเหวด้วยกันนะคนหนึ่งตะกายขึ้นมาปากเหวได้นะ งั้นพวกเราถ้าไม่ภาวนานะ นานไปเราจะเห็นในคนรอบๆตัวเราที่ศาลาลุงชินเนี่ยทำไมมันดูผ่องใสว่าทำไมหน้าตาเราเหมือนควายเหยียบ นะดูไม่ได้เลยยับย่นยุยี่เครียดตลอดอย่างเงี้ย นะงั้นเราอย่าละเลยนะค่อยๆทำค่อยๆทำไปทีละเล็กทีละน้อยนะล้มลุกคลุกคลานก็ต้องทำนะ คนโบราณสอนดีนะล้มลุกคลุกคลานเคยได้ยินไหมล้มแล้วต้องลุกนะ คลุกฝุ่นแล้วก็คลานไปอย่าคลุกอยู่ที่เดียวนะ หมายถึงว่าต้องสู้ต้องดิ้นรนต่อสู้เอา ความดีไม่ใช่ของฟรีนะมรรคผลไม่ใช่ของฟรีต้องลงทุนลงแรงแต่ลงทุนลงแรงแบบวัวแบบควายก็เหนื่อยเปล่านะ เราลงทุนลงแรงให้มันถูกหลักถูกเกณฑ์ที่พระพุทธเจ้าสอน มันก็จะไม่เหลือวิสัยหรอก